ไฟแนนซ์มีสิทธิ์ฟ้องคดีอาญาเราข้อหายักยอกทรัพย์ได้จริงหรอคำตอบคือจริงนะคะคุณ คุณอย่าทำเป็นเล่นไปนะ อันดับแรกคุณต้องเข้าใจก่อนว่ากรรมสิทธิ์ในรถยนต์อ่ะมันยังเป็นของไฟแนนซ์อยู่นะคะ มันยังไม่ใช่ของคุณ คุณเป็นเพียงผู้ครอบครองแทนเขาเท่านั้นนะ ตราบใดที่คุณยังผ่อนไม่หมดตามสัญญา แล้วก็เขายังไม่ได้โอนเล่มให้คุณน่ะ กรรมสิทธิ์ยังไม่ใช่ของคุณนะ กรรมสิทธิ์ยังเป็นของไฟแนนซ์อยู่ เมื่อไหร่ที่คุณน่ะเบียดบังเอาทรัพย์เขาไปทำอย่างอื่น ไม่ว่าจะเป็นการแอบเอาไปขาย หรือแอบเอาไปจำนำแล้วมันหลุด หรือว่าเอาไปอะไรก็ช่าง อันนี้ก็ไม่รู้กับคุณแหละ แต่ประเด็นหลักคือ คุณไม่มีรถไปคืนเขา แล้วเขาสืบทราบมาแล้ว เขาก็สามารถที่จะฟ้องข้อหายักยอกทรัพย์คุณได้ ถามว่าคุณต้องทำไงต่อ อันดับแรกเลย เมื่อมีหมายศาลมาถึงหน้าบ้าน คุณต้องตั้งสติก่อน ใจเย็นๆ ไม่เป็นไร สอง คุณต้องไปศาล สาม ก่อนไปศาล คุณต้องคิดแล้วว่า คุณจะเอาเงินไปวางเยียวยาความเสียหายให้เขาเท่าไหร่ อย่างน้อยคุณต้องมีเงินหนึ่งก้อนที่จะไปวางให้เขา แต่ถามว่าหนึ่งก้อนเนี้ยต้องเท่าไหร่ คุณก็ลองคิดคำนวณดูว่ารถมันราคาเท่าไหร่ คุณจ่ายไปกี่งวดแล้ว เขาเสียหายมากน้อยแค่ไหน แล้วเขาอ่ะจะพอใจในราคาเท่าไหร่ เขาถึงจะยอมถอนฟ้องคดีอาญาให้คุณ แล้วถามต่อไปว่าถ้าไม่มีเงินเยอะขนาดนั้นที่จะไปจ่ายให้เขาหมดสามารถทำไงได้บ้าง อย่างน้อยแหละต้องมีหนึ่งก้อนที่จะไปวางให้เขา แล้วที่เหลือก็ไปขอผ่อนเขาซะ เออเขายอมอยู่แล้วแหละ มีอะไรไปเจรจาไปคุยกันที่ศาล บอกเลยว่ามันไม่ได้ร้ายแรงอะไรขนาดนั้น เพราะว่าอะไร เพราะคดีพวกนี้มันไม่ใช่อาชญากรร้ายแรงอะไร เพราะว่าจุดเริ่มต้นมันมาจากการที่เราผิดสัญญาเช่าซื้อกันเท่านั้น ใจเย็นๆ ค่อยๆแก้ไข มันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้น เตือนไว้ก่อนนะคะว่าคุณต้องไปศาลนะคะ เพราะว่าถ้าในคดีอาญาคุณไม่ไปศาล ขั้นตอนต่อมาคือเขาจะขอออกหมายจับคุณนะ คุณอย่าทำเป็นเล่นไปนะคะ โอเค ปัญหาทุกอย่างมันมีทางออกค่อยๆแก้ไปนะคะ ถ้าชอบสาระดีๆเกี่ยวกับกฎหมายฝากกดติดตามและกดหัวใจให้ด้วยนะคะ